ไม่ได้ไม่ได้เพื่อก็ตรง
ส่วนไทยธรรมเอาไว้ที่ตั้งพุ่ม พุ่มที่เป็นหลักเลยนะ ได้จ้ะได้จ้ะ ได้คนนั้นเต็มเลยเอามาตั้งตรงนี้ได้ โอเค เอา เพื่อนบ้านที่ชาวเมียนมา
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อก็ตรงลงมาจับปันนี้นะปันนี้มันถามอะไรไม่ใช่บาท2 บาทนะเนี่ย
นี่เป็นมื่นนะเนี่ย แหม
นี่อัดวิดีโอไว้ทั้งหมดเลย
แม่ไปติ้งอัดวิดีโอไว้ ทำไมไม่
ทางร้านของผมเนี่ย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพประธานองค์กฐินทอดณวัดหนองบัวตำบลนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพรแล้วทีนี้ปุ๊บเนี่ย ทางเจ้าภาพของพวกผมเนี่ยก็ทำการแห่ตั้งแต่ตอนเช้าแห่ตั้งแต่ตลาดสวีขึ้นไปยังวัดหนองบัวพอแห่ทีนี้ปุ๊บเนี่ยชาวบ้านเนี่ยที่วัดหนองบัวเนี่ยมีสายบุญหลายๆที่เขาก็มีพุ่มกฐินที่ติดเบงค์มาเยอะมีทั้งแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์20เยอะทีนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็มาเป็นพันนะคนมาเป็นพันพอทีหลังปุ๊บ ก็มีกลองยาวตีกันเสร็จเรียบร้อยทีนี้มีการแห่รอบโบสถ์พอแห่รอบโบสถ์เสร็จเรียบร้อยประมาณเกือบจะเที่ยง ทางเจ้าของพุ่มเจ้าภาพต่างๆก็นำพุ่มกฐิน ขึ้นไปตั้งไว้ที่ศาลา โรงธรรม ทีนี้ปุ๊บก็มีคนมาช่วยคนนู้นคนนี้มาช่วยเราบอกไม่ได้ว่าเป็นใครมาจากที่ไหนเพราะว่าทุกคนก็ต่าง รับหน้าที่แล้วก็ช่วยกันแม่ผมเนี่ยเป็นผู้ที่ อยู่ในเหตุการณ์ ท่านก็จะดูว่าพุ่มกฐินที่ทางเจ้าภาพเนี่ยเอาไปตั้งไว้เนี่ย ดูว่ามีใครจะมาดึงหรือเปล่าเพราะได้ยินข่าวมาว่า ระวังนะติดแบงค์ไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะมาดึงแบงค์ออกไปเราก็สงสัยแม่ก็ดูพอดูปุ๊บทีนี้ก็ไปสังเกตเห็น ผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวก็มาเหมือนว่าประมาณว่ามาหยิบแบงค์ออกจากพุ่มแล้วก็กำแบงค์พัน ทีนี้แกก็สงสัยว่า มันจริงหรือเปล่าแกก็ดูอีกทีหนึ่ง แกจะมาบอกผมนี่แหละ พอทีหลังปุ๊บ แกบอกว่าแกเห็นแบบเต็มลูกสองผมบอกจริงหรือเปล่าแกบอกใช่ผมปุ๊บหยิบโทรศัพท์ไปเลย หยิบโทรศัพท์ปุ๊บผมบอกว่าถ้าขโมยจริงเนี่ยเราต้องบันทึกไว้ต้องเก็บหลักฐานเดี๋ยวไปชี้กล่าวหาเขาไม่ได้ผมก็เลยจับโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอไปถ่ายข้างหลังเขาปุ๊บเนี่ย ตอนที่ผมไปถ่ายผมเห็นนะในกระเป๋าตังค์เขาเนี่ยจะมีแบงค์ เหมือนมีแบงค์ที่มันจับขยำขยำขยำอ่ะ แล้วมือของเขาเนี่ย ก็ไปดึงแบงค์พันออกมาจากพุ่ม พุ่มเนี่ยมันจะเป็นพุ่มเตี้ยกับพุ่มสูงผมก็จับวิดีโอจนถึงว่าเขาเดินไปข้างหน้าแล้วก็ลงบันได จากโรง ศาลาเอาเงินจากกระเป๋าออกทั้งหมด ก็เงินจากกระเป๋าออกมาก็เป็นเงินที่รอยขยำนะรอยขยำครับทีนี้ปุ๊บเนี่ยเอามากองไว้ แล้วก็เรียกคณะกรรมการวัด ตอนนั้นคณะกรรมการวัดประมาณ 4-5 คนมีผู้ใหญ่บ้านด้วยแล้วก็มีอาจารย์ด้วยคือเจ้าอาวาสยืนอยู่ด้วยแล้วก็ให้เอาแบงค์ออกมาทีนี้ปุ๊บเขาก็นับ คณะกรรมการก็นับได้ 31,060 บาท